เอา
เอามา
เอาน้ำน้ำมีสมุน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องวงป่ายสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินเนาะครับมื้อนี้มาแบบดึกๆค่ำๆประมาณทุ่มสองทุ่มเนาะครับเบิ่งครับพี่น้องต้มเพื่อสิแล้วอายทวนๆเลยพี่น้องเห็นบ่น้อเนาะมีขาไก่พี่น้องขาไก่ขาไก่ต้มยำขาไก่
เส้นเล็ก
เส้นเล็กบ่แม่นอันอันนั้นเนาะครับบ่แม่นหยังเกาะบ่แม่นข้าวปุ้นบ่แม่นอันอันนั้นต้มยำแล้วก็ใส่กับวุ้นเส้นโอ้ผักกับผักแกล้มก็บ่หลายนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มากับเด็กๆครับมากับไผแน่น้อบาดนี้เอ้าคนแรกคือ
ไป
น้องไผ่
นี่
น้องนิวแล้วก็
นาบะ
น้องนาวาแล้วก็น้องเนยคือเก่านะครับเอาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างครับก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยลอยกินแล้วก็น้องเนยแล้วก็เด็กๆด้วยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับเอาขอชิมก่อนอืมแซ่บเดี๋ยวให้เด็กๆก่อนอายทวนๆเลยพี่น้องแบ่งกันด้วยเหรอเด้อ
ปรุงจากเตาใหม่ใหม่
อ่าแล้วก็แบ่งกันกินด้วย
อืม
กินเบิดได้ล่ะนะเอาเส้นแล้วก็ไปแบ่งกันนะ
นั่นหนูล่ะ
เดี๋ยวแบ่งให้พี่ไผ่ไปแบ่งให้เนาะ
มาให้พี่ไป
โอ้นี่ก็เส้นแบบเหนียวนุ่มอู้แบบร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยอายทวนๆแบ่งกันเด้อ
ได้
<laughs> เด็กๆสามคนกินหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่เด้อเอาแบ่งกันไปนี่เอาถ้วยเจ้าใช่ไหมเอาคำแรกอะไรสิอันใดคำแรกต้องใส่คำใหญ่ๆก่อนนะฮ้อนครับพี่น้องอ๋อ พริก ได้แซ่บบ่ เอาเห็นบ่ เอาหยัง อืม เอามาตัวไหนไปเอา อืม
อืม
แบ่งกันบ่ลงโตแล้วพี่น้องเลยเกี่ยงกันกินละ กินให้มันเบิดเด้อ มีสายโอนครับมื้อนี้ เพิ่นเห็นเป็นตาแซ่บเพิ่นก็เลยอยากนำเนาะครับเนาะ มีมันฮ้อนอีเด้อพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องบ่ว่าพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลสปป.ลาวเวียดนามฟิลิปปินส์เมียนมาอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซีย อินเดีย ประเทศเพื่อนบ้าน เป็นไงแซ่บบ่ เมนูนี้เป็นยังไงวะ เมนูที่แบบใหม่ ต้มยำขาไก่ เส้นเล็ก ตอนแรกคือว่า ต้มยำขาไก่วุ้นเส้นเนาะ อาจจะเอาเส้นด้วย
หนูบ่อยากเอา
มาครับก็บ่เอาเส้น นี่ติล่ะ
บ่มักแน่ บ่มันบ่แซ่บ
แมวห้อง
อืม อายเป็น
ดีเลยครับมื้อนี้ มีลุงกับป้าเพิ่นมาเล่นเพิ่นก็พอดีกินอยู่ด้านหน้าครับ
นาคืมเอิญ
<laughs> เพิ่นกินข้าวครับ
ว่าหน้ากิมเอิญ
หึ
เพิ่นถามว่าเอาอยู่บ่ลาบเทา
อืมเอาของหนูเฮ็ดหยัง อืม
เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเนาะลุงกับป้า ก็มานั่งคุยกันอยู่ด้านหน้า
เพราะว่าครัวเพิ่นอยู่
ด้านหน้า อืม มันยังห่อนอยู่ครับพี่น้อง กินมันได้ ใครหมดแล้วบอกเด้อนี่หมดหรือยัง
หมดละ
เอาอีกไหม อืม นะให้เด็กๆไปแบ่งกัน
ไปน้ำ
แบ่งกันดีเด้อ
นี่เอาน้ำ
อืมเหลือสองอันเฮา เด็กๆ สามคนสองอันเดี๋ยว ที่เหลือนี่ก็ น้องเนยเนาะ ก็อยู่ปาก
ให้อีกสอนไหม อืม ไปอีกบอกอ่ะ
อืม
มันกินหมดก่อนบอกว่า
น้องเนย
อืม
อืม
อืม มันฮ้อนเว้ย รู้จัก
ห่อนกินยากเนาะ
รู้จักอายควัน
ดูจากดูจากอะไรนะ
รู้จักอายควัน
ผักกับผักแกมก็มีหลายอยู่เลย เรื่องบักแตง มันผักคะน้า
เป็นหมู มันก็เลยว่ากินกับหยังจะ ไอ้แบบนี้
บอกกับพี่น้องนะ เด็กๆให้อยู่ด้านหลังอ่ะ แซ่บดีครับพี่น้องเมนูนี้ อืม แต่บางเนื้อนี่เป็นซี คือหยากๆอยู่ เลยกินยังมาบุ เดี๋ยวหมู่มาหาก็ได้กี่อยากไปนอนครับหมู่มาหาบ่กล้าไปหา ฮะเสียงหยังเสียงอึ่งฮ้องบ่
มันตู้เย็นกับมีอึ่ง
อู้สิได้ไปหาอึ่งมาต้มซะบัดนี้
อึ่งนั้นอยู่ในตู้เย็นกับมีหนูเห็น
หือ
กลับไปเบิ่งก็เห็น
บ่ อึ่งต้มอึ่งติซั่นน่ะ เนาะ มื้อนี้ต้มอึ่งเนาะ
แม่น
กินกับ หนูกินอึ่ง
หือ
กินจานเป็นต้มอึ่ง
ไรต้มอึ่ง
แม่
มึงบอกว่าบ่กินแล้วบ่มันเป็นต้มอึ่ง
มันต้มอึ่งครับตัวนี้ หือ เอาคือให้ได้บักไปหลายครับ มันลงกินบ่เบิดบ่นะ แต่ของเราเอาหน่อยเดียว ไม่มีตรงแบบนี้
ใครบังจะหนู
กัดคำใหญ่ๆพี่น้อง
เอาหมอมาหนู
เอามา
เอาน้ำ น้ำสั่ง นี่ขอแบ่งน้ำไหม
อืมดีดี บ่แบ่ง
เสียงอึ่งฮ้องในถัง ซื้อมาขังไว้ ซื้อมาเนาะ มาขังไว้มื้ออื่นสิต้มครับ ว่ามันค่ำแล้วมื้อนี้นะครับ
แม่ลัง
อู้
แม่ของเราเสียงของมันรำคาญ ขาดอีกแล้ว
อืม
อยากนอนด้วย
ทำไรสูบบ่ทำไมอีกล่ะบ่ได้บอกให้
เอามอมกับใครนะ
อ่ะ เอาไว้เนี่ย
พ่อแม่ น้ำให้แม่ No เอาน้ำให้แม่
บ่เอาบ่
เร็วเร็ว
ให้น้องซะ
เร็วเร็ว
บ่มี
เราเนี่ย โอเค
<laughs> แนวว่าตายเอง
ยังไงเนาะก็คือ
ได้ว่าเสียบเอาจิ้มจิ้มเอาก็บ่ได้
ให้มาตดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอยู่
น่าว่าสายโอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขอโทษขอไปหลายๆเลยครับพี่น้องถ้ามีเสียง
อืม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  อืมอืมอืม
ไข่มัก
อืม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 
ต้มยำเนาะต้มยำขาไก่เส้นเล็ก
จิ้มกินแม่ เพราะเอาให้
นี่กินเส้นบ่ เอ้า คือบ่บอกว่า
ลองชิม
ไอ้บ่
มันข้าวปุ้น อืมนะข้าวปุ้น ก็เป็นข้าวปุ้นเล็กน้อย หลาย อืม
อร่อยไหม อิหยังนี่ อิหยังเขาหั่นวะ อิหยังวะ อืม อร่อยทางเบิด
บ๊ายบาย
ไปไหมเนย
อืม
ไป
อิหยังเกาะ
กินไหมล่ะ นั่งยิ้มอยู่
ยิ้ม
ไปลอยกินยังมา
แล้วมาม่า
กินไก่ตำบักหุ่งต้มมาม่า
อืมบ่บอกอีปลาเลย ปลาเลยอยากหนูอยากนำ อืม เอาเสียงเบาๆหน่อยครับ น่ะ มันก็เลย เด็กก็กินบ่เบิดเอ้า นี่นะ
กินน้ำเนี่ย
กินน้ำแดงอีกแล้ว
ไปแบงตา
อืมอืม เจ้าของเข้ามาแล้ว อือหือ สายอ่อนกับอ่อนคือเก่า
หนักเนี่ยอันเดียวนะ
เหลืออันเดียว
โอ้โหไปขับรถเล่นมาแต่ ขับรถเล่นนะคะ แต่ที่เบิดโอ้ยเบิดแล้วไปเล่นเลยค่ะ
อืม แบบจับเลย อืมหาเสียงนี่กับนี่ เอาล่ะพี่น้อง เมนูนี้คือว่าคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ตอนน้องพ่อหอมปากหอมคอนะครับเนาะกะมีสายโอนมาโอนในจังหน่อยได้ยินไหมครับเสียง เสียงอึ่ง
เต็มดัง
เสียงอึ่งฮ้องครับพี่น้องเดี๋ยวมือ คลิปต่อไปจัดคลิป กับต้มอึ่งเนาะ
แมน
เอาละครับ น่าว่า เอาละครับพี่น้องสุดท้ายก็ ฝากพี่ตอนน้องพ่อหอมปากหอมคอก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยแล้วกินแล้วก็น้องเนยแล้วก็เด็กๆด้วยนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
มีใครมันหรอ
สำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับ บ๊ายบาย